อุ้ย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  อุ้ยมื่นมื่นพี่น้อง นี่นี่ ว้าวพี่น้องตัวใหญ่เลยครับ นี่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เลยครับ ปะอุ้ยพี่น้องแม่มาได้คักแต่นอบัดนี้เนาะปะ ตัวใหญ่เลยครับ ปะครับ โอ้หอมพี่น้องหอม นี่อีกดอกหนึ่งนะครับอันนี้ได้มาดอกหนึ่งเลยนี่ นี่ครับดอกหนึ่งครับ พี่น้อง เอาเข้าไปพี่น้องหมานทั้งหมดเนี่ยหมานฮอดเห็ดครับ พูดอ่ะพี่น้อง เห็ดไข่อะครับเหลี่ยปื้อเลยครับ ว้ายพี่น้องตัวใหญ่เลยครับพูดอ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม บรรจง Family ทุกท่านครับผมมื้อนี้พอครับผมคือเก่าครับ บรรจง Family ครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบครับใส่40หลังครับพี่น้อง ใส่น้ำสางน้ำสานี่แหละครับ ใส่น้ำสางน้ำสาไปพี่น้องเบ็ดกบ มื้อนี้ได้เฮียมาหน่อยครับที่แรกว่าจะไปใส่เบ็ดปลาครับพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนเป็นเบ็ดกบครับมื้อนี้ใส่น้ำสางน้ำสาเนาะ เบ็ดบ่หลายหลังเนาะครับพี่น้องอากาศก็มืดๆครึมๆแล้วครับ6 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ด แล้วก็ลุ้นกันตอนยามกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นกันตอน รอบกลางคืนแล้วก็รอบเช้าครับผม โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิ ถืกคือบ่ถืกว่าสิหมานคือบ่หมานครับพี่น้อง เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามไว้นำแน่ครับผม เป็นกำลังใจให้บรรจง Family นะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับผม มันหมานนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม เจอกันประมาณตี 5น้อยๆครับผม มายามเบ็ดกบแล้วครับพี่น้อง เวลายามแล้วไปลุ้นกันเมื่อครับเนาะว่าจะถือบ่ครับ เมื่อคืนบ่ได้มายามพี่น้อง นอนหลับ ลาเลยนอนหลับเลยพี่น้อง เนี่ย อุ้ยปุ่นปุ่นครับดูไกลๆปุ่นถืออยู่ครับ เดี๋ยวไปไกลๆ เดี๋ยวไปเอาตัวปุ่นก่อนครับ นี่พี่น้อง นี่ แต้มแรกมาแล้วครับผม ตอนเช้าครับผมโอ้ยกบครับโอ้ตัวตรงอยู่ตลอดพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับผมอึ๊บ นี่ ตัวงามๆเลยพี่น้อง กบตัวผู้ครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ นี่แก๋วพี่น้อง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ตั้งข้างๆกันกระถือครับพี่น้อง ดินตุจะตุจะอยู่ครับ นี่อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ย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  โอ้ยหมื่นพี่น้อง นี่ ว้าวพี่น้องตัวใหญ่เลยครับ นี่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เลยครับ ว้าวแก๋วครับพี่น้องแก๋ว พี่น้อง ตัวใหญ่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ นี่ได้ตัวแล้ว พี่น้อง บอกเอฟเลยครับ แก๋วพี่น้องแก๋ว เดี๋ยวขึ้นฟังกันพี่น้อง โอ้หมูนี่ก็ห้อยกินเลยพี่น้อง หลังนี่ก็ห้อยกินเลยครับนี่ โอเคครับผม โอ้ปากแดงเบิดโอเคครับโอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องพุ่นครับเต็มมือเลยครับ โอเคครับผม เก็บก่อนพี่น้อง พี่น้องครับเบิ้งนี่เด้อครับเด้อ ผมมาใส่ข้างๆโคกแม่นบ่ครับ โคกเห็ดแม่นบ่ครับผมถ่ายเบิ้งว่าน พี่น้องเบิ้งนี่ครับ <laughs> เบิ้งเห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับดอกใจนี่ครับพี่น้อง ปุ๊ดอ่ะ โอ้ยพี่น้องแม่มาได้คักแต่นอบัดนี้เนาะปุ๊ดอ่ะ ดอกใหญ่นะครับ ปุ๊ดอ่ะครับ โอ้หอมพี่น้องหอม นี่อีกดอกหนึ่งนะครับอันนี้ได้มาดอกหนึ่งเลยนี่ นี่ครับดอกหนึ่งครับ พี่น้อง เอาเข้าไปพี่น้องหมานทั้งหมดเนี่ยหมานฮอดเห็ดครับ พูดอ่ะพี่น้อง เห็ดไข่อะครับเหลี่ยปื้อเลยครับ ว้ายพี่น้องตัวใหญ่เลยครับพูดอ่ะ โอ้ยแก้วพี่น้องแก้ว ไปตำปนพอดีเลยพี่น้อง พูดอ่ะสองดอกเลยพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวย่างหายข้าวพี่น้อง <laughs> ผมว่าอยู่มันสิออกบ่พะนะครับมันฝนมันตกดูๆช่วงหัน ออกอีหลีพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อู้ 2G เลยพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ นี่ แก๋วพี่น้อง ว้าย ได้ฮอดเห็ดบัด บ่มีถุงใส่ซ้ำเด้พี่น้อง วางไว้หน้ารถล่ะครับ ใส่ตะแกรงรถไว้ เดี๋ยวย่างหาจักคราวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็ค่อยลุ้นเบ็ดกันต่อครับ โอ้ พี้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่แล้วครับ สองดอกเลย ใต้ต้นไม้ครับ อึ๊บ โอ้ย ดอกเกิดโดนแล้ววะเนี่ย แตกเลย เห็ดไข่ซะด้วยพี่น้อง โอ้ แก๋วพี่น้อง <laughs> ได้ฮอดเห็ด ได้ฮอดกบอ่ะเนี่ย เอา นี่สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวป่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวป่นแล้ว เดี๋ยวป่นใหญ่ๆ เลยครับ พี่น้อง พูดอะครับ บู๊ย บ่ได้ตั้งใจมาเอาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมาน หมานพี่น้อง หมาน มื้อนี้หมานทั้งกบ หมานทั้งเห็ดเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาไปยามเบ็ดกันต่อครับ เฮามาลุ้นกันต่อครับผม มาลุ้นทางพี้ครับ ฝั่งฟากบ้านมาทางพี้ครับ ใส่ไปใส่เนาะ บนบ่ถืก บ่ถืกครับพี่น้อง โอ้ย เช้าแล้วพี่น้อง แจ้งแล้วครับผม นี่ก็บ่ถืกครับพี่น้อง อึ๊บ เมื่อคืนตกเต้นลงหลายอยู่เด้ครับกบ พี่น้องครับ เบิ่งนี่เด้อครับเด้อ ผมมาใส่ข้างๆโคกแม่นบ่ครับ โคกเห็ดแม่นบ่ครับ ผมถ่ายเบิ่งว่าน พี่น้องเบิ่งนี่ครับ <laughs> เบิ่งเห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ดอกใจเลยครับพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง แหม มาได้คักแท้เนาะบัดนี้เนาะ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่เลยครับ พุ้นน่ะครับ โอ้ หอมพี่น้อง หอม นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ อันนี้ได้มาดอกหนึ่งเลยนี่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่พี่น้อง เอาเข้าไปพี่น้อง หมานทั้งหมดเนี่ย หมานฮอดเห็ดครับ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดไข่อะครับ เหลี่ยปื้อเลยครับ ว้าย พี่น้อง ดอกใหญ่เลยครับ พุ้นน่ะ โอ้ย แก๋วพี่น้อง แก๋ว ไปตำป่นพอดีเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ สองดอกเลยพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวย่างหาอีกข้าวกันพี่น้อง ผมว่าอยู่ว่ามันสิออกบ่พะนะครับ มันฝนมันตกดูๆ ช่วงหั้น ออกอีหลีพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย สองจีเลยพี่น้อง นี่ครับ บ่ นี่ แก๋วพี่น้อง ว้าย ได้ฮอดเห็ดบัด บ่มีถุงใส่ซ้ำเด้พี่น้อง วางไว้หน้ารถแหละครับ ใส่ตะแกรงรถไว้ เดี๋ยวย่างหาจักคราวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็ค่อยไปลุ้นเบ็ดกันต่อครับ โอ้ พี้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่แล้วครับ สองดอกเลย ใต้ต้นไม้ครับ อึ๊บ โอ้ย ดอกเกิดโดนแล้ววะเนี่ย แตกเลย เห็ดไข่ซะด้วยพี่น้อง โอ้ แก๋วพี่น้อง <laughs> ได้ฮอดเห็ด ได้ฮอดกบอ่ะเนี่ย เอา <coughs> ว่าอยู่ครับ ฝนตกดูๆ แดด แดดคักๆ นี่ออกแท้ๆ แม่นอีหลีครับ นี่สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวป่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวป่นแล้ว เดี๋ยวป่นใหญ่ๆ เลยครับ พี่น้อง พูดอะครับ บู๊ย บ่ได้ตั้งใจมาเอาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมานหมานพี่น้อง หมานมื้อนี้หมานทั้งกบหมานทั้งเห็ดเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาไปยามเบ็ดกันต่อครับ โอเคครับผมพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อยครับผม ฝั่งพี้บ่ถืกเลยพี่น้อง กบบ่กินเบ็ดเลยครับ ฝั่งพี้ กระโดดลงหลายอยู่เด้อครับเมื่อคืนเนี่ย ตุ้มตามตุ้มตามอยู่ครับ แต่ว่าเบ็ดขาดหลังหนึ่งอยู่หน้าท่ออีกแล้วพี่น้อง ใส่งวดก่อนก็ขาด ใส่มื้อนี้ก็ขาดอีกแล้วครับ ขาดหลังเดียวกันเลยพี่น้อง มันแม่นหยังกินบุ ผมก็บ่แน่ใจครับ คือว่าหมาไปกวนก็บ่แม่น บ่มีฮอยหมาครับ สิแม่นกบใหญ่ล่ะพี่น้อง ขาดเลยครับ เบ็ดขาดเลย สองเทื่อแล้วพี่น้อง บ่กบใหญ่ก็คนล่ะครับ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับผม บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ โอเคครับ มื้อนี้ก็ยามเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ ได้สองแต้มหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ได้สองแต้มครับ เห็ดไข่ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หลายดอกครับ คุ้มอยู่ครับมื้อนี้ เอ้า โอ้ย กบไต่ออกแล้ววะนี่ตัวหนึ่ง แม่นอีหลี กบผมออกแล้วพี่น้อง โอ้ มันออกป่องขาดตัวนี้ โอ้ย เหลือตัวเดียวพี่น้อง โอ้ยเนาะ เบิ่งครับ มันออกป่องนี่เหรอวะนี่ แม่นอีหลี ออกป่องนี่แหละพี่น้อง คือยังหูนี่หน่อยหนึ่ง โอเคครับ บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ถือว่าได้อยู่พี่น้อง เหลืออยู่ครับตัวหนึ่ง โอเคครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามเช้าครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขียวๆ ครับพี่น้อง อากาศสดชื่น สุดยอดครับ นี่ครับ น้ำคลอง น้ำคลองเหนียงคลองน้อย น้ำเต็มหมดแล้วครับ ปลาซิวบ่อนเต็ม มีแต่ปลาอ้อยครับข้างๆ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ สำหรับการติดตามรับชมครับ บรรจง Family ครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ บรรจง Family ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเด้อ กดการแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ จากบรรจง Family เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบภารกิจครับพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเนาะครับเนาะ เฮาสิเฮ็ดหยังกะให้เบิ่งอีกอะ อย่าลืมกดติดตามไว้กันแล้วกันพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ